ปุ๋ยอินทรีย์เม็ดตราซันฮีโร่สุดยอดปุ๋ยอินทรีย์เต็มสูตร มีจุลินทรีย์ที่เป็นประโยชน์มากกว่า แปดสิบ ชนิด อยู่ในรูปที่พืชนำไปใช้ได้ทันที บำรุงต้น บำรุงใบ ช่วยเร่งการเจริญเติบโต ทำให้ลำต้นและใบสมบูรณ์ แข็งแรง ติดดอกออกผลง่าย และยังช่วยรักษาหน้าดิน แก้ปัญหาดินเสื่อมโทรม ให้ธาตุอาหารหลัก ธาตุอาหารเสริมครบถ้วน ช่วยเพิ่มความอุดมสมบูรณ์ของดิน ทำให้เกิดช่องว่างอากาศในดิน ช่วยให้ดินสามารถเก็บธาตุอาหารได้ดีขึ้น เหมาะสมต่อการปลูกพืชทุกชนิด ประหยัดต้นทุน สามารถใช้ร่วมกับปุ๋ยเคมีได้ทุกสูตร